ถูกแล้วเหรอ
โอ้สวัสดีค่ะ นี่ค่ะดูทางเข้านะพ่อแว่นจะพาไปกินเขาเรียกว่าอะไรคากิโกริ
ใช่
น้ำแข็งหวานที่อร่อยมากแล้วเราก็คือต้องจองคิวมา โอ้ดูค่ะ ดูบรรยากาศอื้อหือมันต้องอร่อยมากๆแน่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกัน ที่นี่นะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่คือจะเต็มแล้วก็
ก็ได้ค่ะ
คือมากินยากมาก พอหน้าหนาวคนก็น้อยหน่อยไง นี่เดี๋ยวพามากิน
นี่ไลน์ย้อนจากไลน์อ่ะ
จองจากไลน์ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เขาบอกว่าที่นี่แบบอร่อยมาก น้ำแข็งใสนั่นเองนะคะ
อ๋อไม้ไผ่ดูที่สวยธรรมชาติอ่ะ
สวยเนาะไม้ไผ่เยอะเลย
เราชอบธรรมชาติแบบนี้จริง
เหรอลูก นี่ค่ะ มาถึงแล้ว ที่นี่ต้องจองนะ ถ้าไม่จองเข้าไม่ได้ค่ะโอ้เข้าไปข้างในกัน โอ้ มีขายผลไม้ด้วย โอ้ มีสตรอเบอรี่ด้วย โอ้ มีอิจิโกะ มีผลไม้ขายด้วย
これ、こでもこれ、ほこたのやつじゃなくて、ほこたで買えばいいよ。
ไปเข้าไปข้างในกัน อืม โอ้โห มีผลไม้ขายเพียบ
ブロッコリーちょっとなんだいいな。
บรอกโคลีเหรอ
うん。
โอ้ มีผักน่ากินเยอะ ว้าว
みんな今パンケーキだね。
สวยเนาะของ Noa จะกินสตรอเบอรี่เลยเหรอลูก อือหือ อือหือ อร่อยเลย โอ
食べていいんだよ。音楽なんかうるさいからね。
้ อันนี้ของพ่อเป็นคาราเมล
うん。
ว้าว น่ากินเนาะดู
うん。
อือหือ น่ากินเลยเนาะ อือหือ
いいね、これはふわふわな塩キャラメルは塩味や。
โอ้โห ดูดิ น่ากินมากเลยเนาะ
うん。
いちごまだ見つけた。
อ่า ค่อยๆตักกินลูก ตักเข้าอย่าตักออกเดี๋ยวตก
クリームがいっぱい入ってる。
อืม น่ากินเนาะ มีแมวด้วย แมวแก่ <laughs> อืม นี่นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ ชัยมัสคอต ว้าว น่าน่ากินเลยเนาะ
え、パパも縛れるの？
อืม
ทีนี้นะดูดูรอมาที่ของยืนนะนาวๆอ่ะก็เลยเขาไอเดียนะกินใครเป็นใครฟังเกตเนาะ
ตักกินได้เลยสิจะเลือกอะไรฮะ
はい、マスコだよ。
อืม
ここはほら、氷あれ天然氷だった。日光の天然氷だって。じゃあ、栃木な。
น้ำแข็งอะเหรอ
ああ、なんかちょっと栃木は日光は。ラは食い品だよでしょ、
อืม
逆に、逆栃木県。
อร่อยเนาะ
うん。
อือหือ
日光人気な塩、塩キャラメルは。
อืม
うん。シャイマスカットあるな。あ、中にも入ってるじゃないですかと。
うん、中にも入ってるんだよ。ねえ、和のいちごのかき氷も中にいちごが入ってた。
うんうんうん。
อืม
โอ้ยังมีอยู่
うん、
เขาเขาเรียกเป็นอะไรเนี่ยนะปังฮอกโรยอันนี้
ฮะ
อันนี้ไปรอยปังฮอกอะของเก่าแล้วครับ
อือหือใช้มาขอเพียบเลย
เยอะ
อือหือ โอ้โหใช้มาสคอตแบบว่า
เดี๋ยวเขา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 
อือหือ อืม
ยังกันเก่ง ยังกันเก่งกับใช้มาสด้า
หืมหวานมาก
อืม
อืม
อันนี้เป็นเชี่ยวเชี่ยวนะก็ได้ด้วยนะเป็นนู่นนะ
ทำไมตัวนี้ได้ช้า
อืม
うん。これマスコピアこれ。
เตียงสั่งอะไร
あた、あり。
ไม่แต่มัน 一応あるんじゃないかな、入ってないもん。
กินกินหมดแล้วไง
ないかな。いちごいちご。
อือหือ อือหือ
คือจริงๆนะかき氷ふわふわでね。จำไม่ได้ เคยกินเนาะ
เคยเหรอ
เคย かき氷
อ๋อเคยเคยเคยจำได้ ใส่มะม่วง โอ้ดูดิเขาใส่
คือ 木村の
ใส่ชันมัสคอตเยอะมาก อือหือ
ここいかんのな。
あ、もう大きいの見つけた。
ほんめや、ラーカー、ソンタオフは、ソンポは。
อือหือ ค่อยๆเคี้ยวนะลูกแม่กลัวติดคอจังเลยกัดดี
อืม
ねえ、パパ、これすっごい大きい。
うん。
อืม
うん。
美味しいね、シャイマスカット。
結構美味しいこれ。
เขาซื้อผลซื้อผลไม้อ่ะ
うん。
เอาจัดใส่จานรวมๆน่ากินอ่ะ
うん。
เขาก็ใช้เนี่ยเนาะสับปะรด
シャイマスカットは平気な山形何や。
อืม อืมโหลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ น่ากินอ่ะ
あ、ママのもどんどん溶けてる。
うん。
อืม
なあちゃんはどれがいいの？
น่าเอาไหนอะลูกอืม
綺麗なの選んだ。
でも白いいちごの美味しかったんじゃない？
อืมน่าโนดพ่ออยู่โนดอืม เป็นไงเนาะอ่ะ อร่อยไหมคะ
綺麗、อันนี้ค่ะ綺麗だ。
ชอบเหรอลูก
あ、มีパンダด้วยอ่ะ
ไหน อ๋อ อืม โอ้ยกินอิ่มอร่อยแต่ที่เนี่ยค่ะ ความจริงอ่ะปังเค้กอร่อยมาก แต่ว่าเราจองไม่ทัน เดี๋ยววันหลังค่อยมากินกันใหม่นะคะ
โอเคก็ได้อ่ะ
ปังเค้กกิค่ะต่างจังหวัดก็อากาศดีเนาะนี่ก็อยู่ในจังหวัดอิบาราคินะคะเขาเรียกคาซามะเนาะนี่ค่ะ วันหยุดพ่อแว่นก็จะพาลูกมากินของอร่อยแบบนี้ค่ะ ขึ้นรถละ โอเคนะไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ